พระบิณฑบาตยามมื้อเช้ากับฝนตกก็พอได้แว นี่แหละครับพี่น้อง เมื่อบัดนี้ฟังก่อนนะจ้าเอ๋ย กล่าวเรื่องท้าวเทวราชองค์อินทร์ออกก่อนแล้วได้เป็นองค์อมดินสิอยู่ทั้งสวรรค์ฟ้า มีพระฉายาได้จิตพระนามขนานซื่อคือสกาธิราชไทยไข่อ่างหนึ่งพระนาม เทวินโทเป็นสื่อเท้าโดยดังเดียวกันพุ่นแล้ว อมรันทราสาสื่อพระองค์อินนี้มีสหัสรเท้าเป็นพระนามพระองค์อีกมะกะโวเป็นสื่อเท้าพระองค์อ่างดอกอ่านเห็นพวกพี่น้องอื่นว่ามักขวานเจ็ดพระนามไขขานสิได้จริงบ่มีดนอานุสนคอยฟังไว้ตอนปลายสิได้เล่าพระอินทาธิราเท้า ตอนนี้อยู่ สวรรค์ มาเหสีเพื่อนนั้นเวียนอยู่สามพระองค์ สุธรรมาสุนันทาสุจิตตาสิอยู่น้ำพระองค์นี้สุสดาไปใส่จอยบ่เห็นห้อยหอดไง นางเอ้ยนางไปอยู่ใส่หอดดวงไอ้นางนองสร้างบ่มาได้ละนาง อ่อน เอ้ยละนาง สาธุ อายุดีมีแห้งได้อีพออีเมเอ้ย มาย่ามใด อีก15 ปีสินใส่หน่อยมากไก่ยั่งคือเก่า อย่าฝ้าวเมื่อดอกมันบ่มวนดอก ผู้ข้าเจ้าว่าข้าเจ้าไปดีไงครับเจ้าไปดีซะ ไปดีห้อยกสิไปดีตัวเนาะไปบ่มาว่ายากว่ากลับขึ้นมาจากเถื่อผู้ใดไปกะมิดจีรีผู้ใดไปกะมิดจีรีอ่ะ <laughs> อันนี้ถาดสี่ขันหาพี่น้องเอ้ยเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปผู้เพิ่นมีวิสัยทัศน์ดีผู้เพิ่นมีปัญญาเพิ่นกระบวชครับพี่น้องอ่อนซ่อนน้ำวาสนาเพิ่นมาพบพระพุทธศาสนาได้เกิดเป็นคนได้ฟังคำธรรมะของพระพุทธเจ้าได้ประพฤติปฏิบัติสุดยอดของมนุษย์แหละพี่น้องจังใดมาเห็นศรัทธาพวกพี่น้องโอ้ยมาโพดมาเหลือเตวัดสามวัดสี่วัดนี่แต่วัดใหญ่ๆแต่สินใส่น้อยบ้านสินใส่น้อยเนี่ยเลือกผู้ใส่บาตรสิเด้ ถ้าผู้ใดอยากเป็นอรหันต์แล้วไปอยู่บ้านสินใส่น้อย ย่ามมือเศร้าลังเทือได้สองปั่น ไปตาสิโตนสิโตนมาเห็นพี่น้องละอ่อนซ่อนนี่แหละครับผู้ใดเหตุบุญสุนท่านคุดนามบอกอศาลา อ่ะอีละขึ้นมาล่ำสู่พอฟังเบิ่งดู หายากยากผู้ใดล่ำทำนอง